สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องเที่ยววัดชมพระนะครับวันนี้ผมนำวัตถุมงคลชิ้นหนึ่งนะฮะมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเป็นแผ่นยันนะครับแผ่นยันนะครับเป็นวัตถุมงคลที่ทางวัดบางนมโคนะครับจัดสร้างขึ้นนะครับปี 2548 นะครับเป็นรุ่นสร้างเขื่อนนะครับแต่ว่าไม่ใช่เป็นพระเนื้อดินนะครับที่เห็นโดยทั่วไปเป็นถ้าเกิดว่าปี 2548 จะเป็นพระเนื้อดินนะครับผมแล้วก็ เขียนว่ารุ่นสร้างเขื่อนนะครับเป็นรุ่นสร้างเขื่อนของทางวัดบางนมโคแต่แผ่นนี้เป็นพิเศษนิดนึงก็คือเป็นแผ่นยันนะครับที่ทางรุ่นสร้างเขื่อนจะสร้างขึ้นนะครับด้านนี้เป็นยันเกาะเพชรนะครับส่วนด้านนี้ก็เป็นยันพระปัจเจกโพโปรดสัตว์นะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับนะฮะ วัตถุมงคลชิ้นนี้นะครับถูกจัดสร้างขึ้นเพื่อหาทุนในการจัดสร้างเขื่อนของวัดนะครับหรือว่า เป็น ศาสนสถานของทางวัดบางนมโคนะครับโดยมีการจัดสร้างนะครับทั้ง ที่เป็นพระบูชานะครับเป็นพระผงนะครับแล้วก็เป็นพระเหรียญนะครับแล้วก็มีแผ่นยันนะครับแผ่นยันชิ้นนี้นะครับก็ถูกนำไปม้วนทำตะกรุดส่วนหนึ่งนะครับและส่วนหนึ่งนะครับนำไปแปะใต้ฐานพระบูชาขนาด5นิ้ว นะครับเป็นขนาด5นิ้วของวัดบางนมโคเป็นรูปพระบูชาหลวงพ่อปานนะครับก็นำแผ่นยันชิ้นนี้ไปแปะอยู่นะครับอันนี้นะฮะ อันนี้เป็นแผ่นยันไปเปลือยนะครับสามารถติดบ้านเรือนได้เลยนะครับบางส่วนถูกม้วนทำตะกรุดนะครับอันนี้ นะอันนี้เป็นแผ่นยันเริ่มต้นนะครับของรุ่นสร้างเขื่อนปี 2548 นะครับเรามาดูพิธีพุทธาภิเษกกันบ้างนะครับพิธีพุทธาภิเษกนะครับตรงกับวันที่ 18 สิงหาปี 2548 นะครับเกจิอาจารย์ที่มาร่วมปลุกเสกนะครับก็เป็นสายอยุธยานะครับที่มานั่งปลุกทำพิธีพุทธาภิเษกนะครับอันดับแรกก็คือหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับหลวงปู่ทิมวัดพระขาวหลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนหลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมหลวงพ่อเอื้อนวัดวังแดงใต้หลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอกหลวงพ่อเฉลิมวัดพระญาติหลวงพ่ออุดมวัดพิชัยสงครามและหลวงพ่อชมวัดโปรดสัตว์นะครับอันนี้เป็นลายนามพระเกจิที่มานั่งปกในวันนั้นนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ยังมีพระเกจิอีกบางส่วนนะครับที่มาร่วมนะครับนั่งปกในวันนั้นด้วยนะครับนี่เป็นแผ่นก็ขนาด1นิ้วนะครับคูณ8เซนนะครับ เป็นรุ่นสร้างเขื่อนนะครับก็ด้านหลัง ดูด้านหลังนะด้านหลัง นี่ครับก็ประทับนะปั๊มนะฮะ จริงๆแผ่นจะเป็นสีแดงๆนะครับแต่ว่าด้วยไฟของกล้องนะทำให้สีดูออกไม่แดงนะจริงๆแล้วเป็นสีแดงเลยนะครับเป็นเนื้อทองแดงสีแดงนะครับ นะรุ่นสร้างเขื่อนนะครับก็มีคาถานะครับคาถาพระปัจเจกโพนะครับของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะฮะด้านนี้ยันเกาะเพชรนะครับ นะเข้าใจว่าน่าจะเป็นการปลุกเสกพิธีเสาห้าด้วยหรือเปล่าเราไม่แน่ใจว่า18สิงหา2548เป็นเสาห้าด้วยหรือเปล่านะครับผมก็ ถือว่าเป็นพิธีใหญ่พิธีหนึ่งนะครับของวัดบางนมโคนะครับรุ่นสร้างเขื่อนปี2548นะครับ วันนี้ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับซึ่งมีพระเกจิหลายรูปของชาวอยุธยานะครับมาปลุกเสกก็ถือว่าเป็นพิธีที่ใหญ่พิธีหนึ่งนะครับจากหลังหลวงพ่อปานนะครับ หลังจากหลวงพ่อปานมรณภาพไปแล้วนะฮะ ผมเห็นว่าจะมีพิธีปี 2533 36 แล้วก็ 48 นะครับซึ่งถือว่าเป็นพิธีที่มีการจัดสร้างแล้วมีพระออกมาได้สวยงามนะครับ นี่นะครับเป็นยันเกาะเพชรนะฮะ ครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับผมก็จะนำพระมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ